ไปดูที่ข่าวท่านสมยศเอ่อเล่าก่อนก็แล้วกัน
<laughs>
ค่ะ
เออนะฮะประกาศลาออกล่วงหน้านะครับในวันที่แปดกุมภาพันธ์หลายคนเขาก็งงนะว่าประกาศลาออกทำไมเพราะว่าในช่วงนั้นท่านก็ใกล้จะหมดวาระอยู่แล้ว
เออ อ่าฮะ
เออนะฮะเนี่ย <laughs> สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับก็ล่าสุดเนี่ยประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จะจัดการประชุมใหญ่วิสามัญเพื่อเลือกตั้งสภากรรมการเนื่องจากนายกสมาคมแสดงความประสงค์จะลาออกจากตำแหน่งภายในวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งจะทำให้สภากรรมการทั้งหมดพ้นจากตำแหน่งด้วยนะครับสภากรรมการจึงมีมติในการประชุมเมื่อวันที่ สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดให้มีการเลือกตั้งสภากรรมการชุดใหม่
อืม
ภายในวันที่ แปดกุมภาพันธ์นะครับตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปจนกว่าจะเสร็จการนะครับโดยกำหนดให้ใช้ชั้นสองของที่ทำการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแห่งใหม่ด้านหลังราชมังคลากีฬาสถาน เป็นสถานที่จัดประชุมใหญ่เพื่อเลือกตั้งดังกล่าวเนื่องจากองค์กรคณะตุลาการจะพ้นจากตำแหน่งในวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับจะทำให้เกิดปัญหาในการพิจารณาวินัยมารยาทตามข้อบังคับลักษณะการปกครองของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยดังนั้นสภากรรมการจึงมีมติให้เลือกตั้งองค์คณะตุลาการไปในคราวเดียวกันทั้งนี้นะครับเพื่อมิให้สโมสรสมาชิกต้องเสียเวลาและค่าใช้จ่ายในการเดินทางเข้าร่วมประชุมสองคราว
อืม
โดยกำหนดให้องค์คณะตุลาการที่ได้รับการเลือกตั้งเข้าใหม่ ทำหน้าที่ได้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะครับทั้งนี้นะครับในการจะส่งเอกสารเกี่ยวกับการสมัครและเสนอชื่อผู้รับสมัครเลือกตั้งให้สามารถดำเนินการได้ดังนี้นะครับจะส่งด้วยตัวเองณที่ทำการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ครับ อ่า
หรือส่งมายังอีเมล info at fat rfa thailand dot org นะครับตั้งแต่วันที่
ค่ะ
ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนก็คือวันนี้นะครับจนกระทั่งถึงวันที่
ใช่
เก้า ธันวาคมนะครับในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามารถดาวน์โหลดเอกสารเกี่ยวกับการสมัครเลือกตั้ง ได้จากเว็บไซต์ของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับในตามกราฟิกนี้เลยนะครับสำหรับกำหนดการทั้งการเลือกตั้งนายกสมาคมแล้วก็การเลือกตั้งองค์คณะตุลาการนะครับอืม
นะ นะฮะก็ ประกาศออกมาชัดเจนนะครับว่าตอนนี้
ใช่
bye bye จะ bye bye แล้วล่ะนะฮะแต่ว่าก็มีกำหนดระยะเวลานะฮะในวันที่แปดจะมีการเลือกตั้งกันใหม่นะครับท่านผู้ชมครับนะฮะทีนี้ท่านผู้ชมครับมันมันมันมีเรื่องน่าสนใจอยู่นิดนึงตรงที่ว่าเมื่อประกาศลาออกไปแล้วเนี่ยนะครับนะคนที่จะเข้ามาสารงานต่อนะครับจะเป็นนายกสมาคมคนต่อไปเนี่ยมันมีใครบ้างนะท่านสมยศ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะหลังจากที่เคยประกาศลาออกไปแล้วเนี่ยนะจะเอาอีกไหม
วางมือ
เออจะจะมาลงสมัครอีกรอบหรือเปล่า
ประกาศว่า
หรือ
คือ
อย่างนี้ถูกไหมคะ
เปล่านะไม่แน่เหมือนกันเพราะว่าอยากที่ข่าวออกมาเพราะว่ามีหลายสโมสรเนี่ยก็บอกว่าอยากที่จะให้ท่านเนี่ยมาทำงานต่อ
เออ
อืม
คือทีแรกอะท่านบอกว่าท่านจะวางมือไม่เอาต่อแล้ว
อ่า อ่าฮะ
เออนะฮะอยากให้คุณแป้งเนี่ยหรือว่าคนใหม่เนี่ยครับเอ่อมาทำหน้าที่เลยนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยท่านบอกว่าหลายสโมสรเนี่ยเรียกร้อง
ครับ อ่าฮะ
อยากจะให้ท่านเนี่ยลงต่อเพราะเกรงว่า
ค่ะ
กลุ่มใหม่ถ้าขึ้นมาเนี่ย
อือหือ
จะไม่ได้รับความเป็นธรรม
นั่นนะสิ
อืม
เออนะฮะดังนั้นเนี่ยน่าจับตาดูนะว่าท่านสมยศจะลงหรือเปล่า
อ่า
ค่ะ
ครับผม
ในครั้งถัดไปนี่นะฮะเออ
นะฮะนอกเหนือจากท่านสมยศแล้วเนี่ยก็ยังจะมีมาดามแป้งที่หลายๆคนคาดหวังกันว่านี่แหละน่าจะเป็นตัวเลือกที่ใช่
อืม
ใช่
เออ
นะสำหรับมาดามแป้งเพราะว่า คุณแป้งนี่ก็ทุ่มเทนะฮะทั้งกำลังกายกำลังทรัพย์เกี่ยวกับเรื่องราวของสมาคมฟุตบอลหรือเรื่องของทีมชาติไทยเนี่ยโอ้โหมากมายจริง
แล้วช่วงหลังๆเนี่ยก็ เป็นกำลังสำคัญของช้างศึกทีมชาติไทยมาโดยตลอดนะ
ๆอ่าฮะ อืม
คือ
ก็จะเห็นบทบาททุกครั้งที่อาจทีมชาติไทยไปแข่งขันมีงานแถลงข่าวหรืออะไรก็ตามแต่
คือผมอยากจะบอกว่าช่วงหลังๆเนี่ยมาดามเนี่ยบทบาทมันเหมือนกับนายกสมาคมฟุตบอลเลยอะนะฮะทั้งการอัดฉีด
เออ
ค่ะ
ทั้งการเลือกโค้ช
อ่าฮะ
นะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยการพิจารณาเลือกโค้ชต้องเป็นหน้าที่ของสมาคมนะ
อืม
อืม
แต่สมาคมไม่ take action ไม่อะไรเลยมาดามก็ติดต่อเองติดต่อเองตั้งแต่มาโน่แล้วอะพี่แมน
เออใช่ไงก็
น้องพิชี่
ใช่ค่ะ
จัดการเองหมดเลยอ่ะนะ
ใช่นะครับแล้วก็การเอ่อการแยกทางกับมาโน่เนี่ยนะครับ ต้องมีค่าชดเชย
อ่าฮะ
ซึ่งมาดามก็ ออกตังเองด้วย
ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นแหละนะครับผมนะก็คือแบบว่ามาดำเนินการเหมือนเหมือนกับเป็นนายกเงาอ่ะแต่
เออ
คือทำ
ว่ามันมันก็เห็นกันชัดเจนแล้วว่า
เออ
ลงมาลงมาเต็มตัว
เป็นทุกอย่างให้คุณแล้ว
นั่น
เรา
ใช่
น่ะสิ
ก็หลายคนถึงขั้นบอกว่าเนี่ยคือว่าที่แล้วนะ ยังไม่ถึงวันวันเลือกตั้งนะ
อ่า
แต่เหมือนแบบเนี่ยรอวันประกาศ Official
อ่าฮะ
อย่างเป็นทางการ
ใช่
อืม
หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะท่านถ้าท่านปล่อยจอยอย่างเงี้ยท่านลาออกไป
ดีกว่าไหม
ไปดีกว่าไหม
เออนั่นน่ะสิ
เออคือไม่ต้องรอให้ถึงกุมภาก็ได้
ผมเห็นด้วย
ค่ะ อ่า
ใช่นะครับคือ ทุกวันนี้พูดตรงๆนะด้วยความเคารพก็คือว่าหลายคนมองว่าท่านไม่ค่อยทำงานอะไรกันแล้วอะตอนเนี้ย
ค่ะ
อ่าฮะท่านนี้ปล่อยโอ้โหอย่างที่จอต่อบอกปล่อยจอยไปแล้ว
ครับ ปล่อยจอยไปแล้วอะ
เออ นะอย่างบอลบอลเตะที่บ้านเราเนี่ยนะฮะได้ไปดูบ้างหรือเปล่า
เออนะ ก็ก็ไม่ไปนะครับคือก็อืมก็
อ่าฮะ
อ่ะอย่างพี่เชี่ยถามคนในความรู้สึก ท่านนายกยังทำงานอยู่ไหมตอนนี้
คืออะอย่างที่เราเราก็รู้กัน แล้วเวลาพิชชี่ไปเจอกับคนที่ไม่ได้ทำงานในวงการกีฬาแต่เป็นคนที่ติดตามกีฬา
อ่า
เออ
แล้วยิ่งช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เพิ่งจะจบปฏิทินฟีฟ่าเดย์
ฮะ
มีฟุตบอลทีมชาติไทย
อืม
คำถามที่พี่พิชชี่เจอบ่อยที่สุดก็คือ มันเกิดอะไรขึ้นกับสมาคม
ครับ
เออ นั่นแหละเป็นคำถามที่พิชชี่ก็ต้องคอยตอบคำถาม
อ่าฮะ
เออ เหมือนกัน
เออ ใช่นะฮะอย่างผมเนี่ยถ้าผมเป็นนายกสมาคมฟุตบอลนะสมมตินะ
ครับ
ซึ่งมันไม่มีทางได้เป็นหรอกถ้าใครมามามาทำหน้าที่เกินหน้าเกินตาบทบาทของผมเนี่ยผมไม่ยอมนะพี่แบน
ค่ะ
เฮ้ยได้ยังไงอะอะไรอย่างนั้นน่ะ
ถูกไหม เออ
นั่นมันหน้าที่ของฉัน
ถ้าผมเป็นนายกอยู่นะมัน
ใช่
เออ
มันคนที่เป็นนายกเนี่ยมันต้อง take action ถูกต้องแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเรื่องดีหรือ
ใช่
ค่ะ
เรื่องไม่ดีนะฮะจะต้องออกมาลุยก่อนเลยลักษณะแบบนั้นนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นนะ
ใช่
อืม
ฉันไม่รู้เรื่องฉันไม่รู้ราวฉันทำตัวลอยเหนือเหนือเบิร์ดเบิร์ดไปเฮ้ยมันไม่ใช่นะครับอย่างกรณีลักษณะแบบนี้หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยถ้าหากว่าถ้าท่านปล่อยจอยลักษณะแบบนี้ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยนะฮะท่านท่านสู้ว่า
อืม
bye bye เลยดีกว่าไหม
อืมเออไม่ต้องรอให้ครบวาระหรอกฮะมันเหลืออีกไม่กี่เดือนเนี่ยนะจริงๆเนี่ยประกาศลาออกในช่วงนี้เลยก็ได้
อืม อ่านั่นน่ะสิ
เพื่อให้การเลือกตั้งมันเร็วขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะท่านประกาศมาแล้วนะฮะก็คือวันที่แปดกุมภาพันธ์
นั่นน่ะสิ อ่าฮะ
ก็ก็ก็เป็นดังนั้นนะครับก็น่าจับตาดูนะครับว่าแคนดิเดต ที่จะลงสมัครชิงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ย
อ่าฮะ
นอกเหนือจากสี่คนที่คาดการณ์กันไว้เนี่ยนะ
อ่ามีใครอ่ะนะฮะตัวท่านสมยศเองนะฮะมาดามแป้งนะฮะคุณพินิจงามพลิ้ง
เออ เออ ครับ
ค่ะ
พอลีนพอลีนอ่า
อ่าหรือคุณพลีนว่างั้นเถอะนะนี่นี่นะฮะจำกันให้ได้
เออ
<laughs> บางคนอาจจะจำท่านไม่ได้นะ
เออ
เออ
แล้ว
เนี่ย
แล้วก็อีกอีกท่านหนึ่งก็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 เป็นเออเป็นคนในในเอ่อท่านนี้แหละผมต้องขออภัยนะผมจำชื่อท่านไม่ได้
อ่า
ค่ะ
นะฮะเป็นคนในเอ่อในบอร์ดบริหารของสมาคมกีฬาฟุตบอลชุดนี้แหละ
ครับผม
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับมันมีกระแสข่าวออกมานะครับว่ามันอาจจะมีตัวละครลับพี่แบนน้องพิชชี่
หืม มีตัวละครลับอีกเหรอ
ตัวละครลับเหรอเฮ้ย
ใช่ ไอตัวละครลับนี่แหละ
เหรอเออเป็นไง
ท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะครับตัวละครลับส่วนใหญ่มักจะสร้างเซอร์ไพรส์
อ่ะเพราะอย่างตอนดรสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงตอนที่มาก็เป็นตัวละครลับนะแล้วมาถึงสร้างเซอร์ไพรส์แบบขึ้นมาเป็นนายกสมาคมเลย
ใช่ ใช่ ใช่นะฮะตัวละครลับเนี่ยเขายังไม่ประกาศตั้งแต่เนิ่นๆ
อ่า
เขาจะประกาศตู้มเดียวเนี่ยก่อนที่ถึงวันเลือกตั้งเนี่ยนะฮะไม่กี่วันนะฮะ
ค่ะ เอ๊ะหรือว่า
เออ
เจ้าบ่าวป้ายแดง
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อื
อุ้ย
ม
อายุยังน้อยเกินไปหรือเปล่า
อ๋อเหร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 อ
เออนะบารมีอาจจะยังไม่ถึงในตอนนี้นะฮะต้องจับตาดูนะฮะว่าจะมีตัวละครลับหรือเปล่าและตัวละครลับคนนั้นเป็นใคร
อืมอืมอืม ค่ะ อืม
อย่างตอนที่ท่านสมยศเนี่ยนะฮะลงสมัครชิงตำแหน่งสมัยแรกเนี่ย
อ่า
มันก็ไม่มีใคร คาดคิดมาก่อนนะว่าท่านจะลง
ค่ะ อ่ะใช่
เพราะว่าท่านเพิ่งเกษียณจากตำแหน่งผบตรมาหมาดๆด้วย
ฮะ
พอลงตุ้มเดียวเท่านั้นแหละฮะโอ้โหได้รับเสียงเสียงโหวตจากสโมสรสมาชิกอย่างถล่มทลาย
ค่ะ
อืม
เออนะฮะแล้วก็สโมสรสมาชิกส่วนใหญ่ไม่กล้าแตกแถวด้วยนะเพราะว่าตอนนั้นบารมีท่านยังยังเยอะอยู่นะ
ค่ะ
เอออดีตผบตรเพิ่งเกษียณใหม่ๆเนี่ยนะครับอืม
นะฮะก็ก็ต้องจับตาดูแหละแม้ว่าใครจะมาเป็นก็ตามทีนะครับท่านผู้ชมครับผมเองจริงๆนะ ถามว่ามีใครอยู่ในใจไหมถ้าหากว่า จะมีการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลคนใหม่เนี่ยนะครับก็แน่นอนว่าตอนนี้อยู่ในใจมันมีแล้วล่ะนะครับแต่ว่าจะท่านจะเอาด้วยหรือเปล่าว่าอย่างนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วเป้าหมายเหนือสิ่งอื่นใดก็คือว่าใครก็ตามทีครับเข้ามาเนี่ยผมอยากจะเห็นวงการฟุตบอลของบ้านเราเนี่ยมันดีขึ้นกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฟุตบอลลีกในประเทศเรื่องราวของฟุตบอลทีมชาติให้มันดีขึ้นการพัฒนาฟุตบอลในระดับรากหญ้าต้องให้มันต่อเนื่องมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะอยากให้เป็นลักษณะแบบนั้นทำทั้งทีทำให้มันต่อเนื่องครบวงจรครับ
เออ เออนะฮะอ่ะนะเมื่อสักครู่นี้ต้องขออภัยด้วยท่านบรมทิวทัศน์นะที่เป็นอีกหนึ่งแคนดิเดต
อ่าใช่
ค่ะ
ที่ได้เสนอตัวนะครับที่จะลงสมัครชิงตำแหน่งนะครับนายก
นี่มาเลย
อืม
สมาคมกีฬาฟุตบอลในในครั้งถัดไปที่จะถึงนี้นะครับก็น่าติดตามว่าบรรยากาศการเลือกตั้งเนี่ยมันจะมาคุเหมือนกับที่มันผ่านมาหรือเปล่า
ค่ะ
อือหือ
อืม
โดยเฉพาะในสองครั้งก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะที่มีถึงขั้นเอาเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่เป็นทั้งตำรวจและทหารมากัน
อ่า อ่าฮะ
เออนะกลัวมันจะมีม็อบเกิดขึ้นที่หน้าอินดอร์สเตเดียมหัวหมากโอ้โห
แล้ว แล้วครั้งนี้มันจะมีการออกมาเหมือนแบบ ออกเวทีโต้มาว่าแบบ บอกว่าเออเออนั่นแหละเหมือนคล้ายๆแบบโต้วาทีอะ
แสดงวิสัยทัศน์เหรอ เฮ้ย
วิสัยทัศน์ของตัวเองว่าจะนำทางสมาคมฟุตบอลอย่างไรนโยบายอย่างนี้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยชอบนะชอบนะ
ใช่
เออ
คือใครก็ได้นะฮะถ้าหากว่าอาสาเข้ามาแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะต้องมีมีมุมมองมีความคิดในการที่จะทำให้วงการฟุตบอลของบ้านเราเนี่ยมันดีขึ้นการแสดงวิสัยทัศน์เป็นทางออกอย่างหนึ่งที่มวลสมาชิกทั้งหลายแหละรวมไปถึงแฟนฟุตบอลทีมชาติไทย
ค่ะ
อยากจะฟัง
เออ
เออ
คุณมี ตรงนี้มากน้อยขนาดไหน
อ่ะใช่ไหม
นะครับในการที่จะพัฒนาวงการฟุตบอลของบ้านเรานะฮะถ้าหากว่าเออเฮ้ยมันอยู่ในความที่ว่าเป็นไปได้ในการที่จะทำผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็พร้อมที่จะสนับสนุนท่านนะ
แล้วก็หลายคนเขาก็อยากจะเห็นว่าแนวทางการทำทีมชาติไทยตั้งแต่ยุคเยาวชนขึ้นมาเพื่อต่อยอดอย่างความฝันว่าวันไทยจะไปบอลโลกเนี่ย
ใช่
เออ
มันจะมีแผนไหมอย่างที่ญี่ปุ่นเขาทำแผนกี่ปีนะพี่ต่อหนึ่งร้อยปีไหม
โอ้โห
หนึ่งร้อยปีบอลญี่ปุ่นไปบอลโลก
ใช่นะฮะ
อืม
อ่าอ่าเขาเขาหนึ่งร้อยปีเป็นแชมป์โลกเลยนี่ป่ะ
ก็
ถ้าหนูจำไม่ผิด
ก็เออเขาเขาเขาเรียกว่าเขาเขาเป็นรถแมพที่เอ่อยาวนานนะ
ใช
อือหื
ฮะคือ
่
อ
ตั้งเป้าว่าภายในปี สองพันห้าสิบเนี่ยต้องเป็นแชมป์ฟุตบอลโลก
ค่ะ แล้วก็เรื่อง
อ่า
เออ
ของอ่ะสโมสโมสรสมาชิกด้วยเพราะ
ใช่
ใช่
มันก็ยังมีเรื่องเงินเงินทองทองที่ก่อนหน้านี้ณตอนนี้มันก็ยังไม่เคลียร์ไม่จบถูกไหมคะ
อือหือ
เออว่าถ้าเข้ามาแล้วจะเข้ามาบริหารจัดการอย่างไร
อืม อืมนะฮะ
อืมนี่แหละตรงนี้น่าสนใจเหมือนกันนะครับก็ต้องต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่าใครนะฮะจะมาสานงานต่อจากท่านนะฮะหรือ
อ่ะ
ค่ะ
ว่าจะเป็นตัวท่านเอง
อืม
อืมอืม
นะติดตามกันให้ดีนะครับท่านผู้ชมครับ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา